นี่กรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้เขายังที่บอกว่าประกาศเตือนเรื่องของภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ รายละเอียดจะเป็นเพื่อติดตามจาก TikTok TheDome ค่ะ
ฝนถล่มภาคใต้หนักต่อเนื่องถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพื้นที่ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งประชาชนในภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนอยู่พื้นที่ไหนกันบ้างครับสภาพอากาศเป็นยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูครับ